วันนี้ก็ มารีวิวเสื้อให้ดูนะครับ เสื้อที่เข้ามา อันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อที่ผมกดมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลายอะไรนะครับ ก็รับเข้าเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้ว ผมมีรับจำนำด้วยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ มีรับจำนำมีอะไรเงี้ยครับ ส่วนเรื่อง ราคาหรือว่าอะไรที่จะรับจำนำก็ส่งรูปมาคร่าวๆได้นะครับ ก็ ยังรับจำนำอยู่เรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้โฆษณานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น <coughs> รู้จักกันนะฮะหรือว่าใครเดือดร้อนจริงๆก็ทักมาได้นะครับ ผมก็รับจำนำตามปกติเลยครับ รับจำนำ ซื้อขายผ่อนยกชุดอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตัวนี้เป็นความเจ็บปวดของผมนะ <laughs> คือผมขายไปผมลืมดูในสต็อกนะครับ ว่ามันหมด ลืมดูนะฮะเป็นงานเก็บ ผมขายงานเก็บตัวเองไปนะครับ ก็ลืมดูว่าเหลือตัวเดียวนะฮะนี่ลายนี้เลย นะครับ นี่ลายนี้นะครับ ตัวตลกนะครับ คอนตัวตลกหรือว่า คลาวนะครับก็สมัยเด็กๆ โจนาธานก็ถูกล้อเป็นตัวตลก แต่ในเนี้ยทำเป็นตัวตลกร้ายนะครับเนี่ยเห็นไหมจะถือไม้หน้าสามมีรอยแผลเป็นมีอะไรเงี้ยครับ ก็ น่าจะเป็น สมัยเด็กโจนาธานเขาโดนบูลลี่นะครับ นักร้องนำของคอนนะครับ ตัวนี้ได้ป้ายโคนี่ด้วยนะครับ สวยๆเลย XL นะครับ ก็เอามาเข้าสต็อกไว้นะครับลืมไปว่า ตัวเอง มีเหลือตัวเดียวแล้วเผลอขายไปนะครับ เป็นลายหน้าเดียวนะครับผ้าขาวสวยๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยอันนี้ก็เอามาเข้าสต็อกนะครับ มาแขวนที่บ้านคอนนะครับ มาดูกันตัวต่อไปอะไรนะครับ รับเข้าเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีส่งรูปมาได้นะครับ รูปกับราคานะครับ รูปกับราคา ไม่ต้องถามผมนะครับว่าผมรับเท่าไหร่นะครับ เอาราคาที่เพื่อนๆพี่ๆอยากได้เลยนะฮะส่วนผมรับได้ผมก็จะบอกว่า ผมรับนะครับ รับไม่ได้ผมไม่ต่อนะครับ ก็คือผ่านเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ ลายนี้ก็รับเข้ามาไซส์ M นะครับ ตัวนี้ไซส์ M ผมขายนะครับ เนี่ยสภาพดีเลย เดี๋ยวผมเช็คตำหนิขาดรูอีกทีนึง แต่ว่า ใหม่มากไม่น่าจะมีรูนะครับ เนี่ยลายกัดแขน ป้าย 3A ระบุไซส์ M นะครับ <coughs> ใครเคยถามผมไว้มาแล้วนะครับไซส์ M นี่ลายนี้ไซส์ M ผมมีทั้ง L ทั้ง XL นะครับ แต่ตัวนี้ไซส์ M ใครเคยถามผมก็ถ้าเห็นโพสต์หรือเห็นคลิปวิดีโอก็ทักมาถามผมได้นะครับ มา ก็รวมๆไว้แกะนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ที่ส่งมาก็ผมยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าอาจจะช้านิดนึงนะฮะ แต่ของมาถึงเมื่อวานนะกับวันนี้ เนี่ยครับคอนนี้ผมก็ประมูลนะครับ ประมูลได้มา เนี่ยครับ เจอสวยๆก็ไปประมูลไปใส่ราคาประมูลมาเนี่ยครับ ป้าย T-Base นะครับ ป้าย T-Base เนี่ยคอนลายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแบบเนี้ย ก็ สวยนะครับ สวยนะครับ สกรีนดีนะครับ สกรีนดีเป็น bootleg นะครับ เป็น bootleg แต่สกรีนเนี่ย คือเนื้อสกรีนเนี่ย มันไม่ใช่หนาๆเหนียวๆนะครับ เป็นยางๆงั้นไม่ใช่นะ bootleg บางตัวที่เล่นได้เนี่ย งานสกรีนต้องดีนะครับ งานสกรีนต้องดี ต้องดีมากด้วยแหละครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยสกรีน แห้งๆ bootleg สวยๆเลย อัลบั้ม Issue นะครับ ทัวร์ในปี 2000 ตัวนี้เป็นอัลบั้ม Issue World Tour นะครับ ปี 2000 ป้ายแบบนี้นะครับ ก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ ตรงยุคตรงปีนะครับ ปลายแขนจ้ำขาวสวยเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะไซส์ น่าจะเป็นไซส์ L เนาะ L หรือ XL เนี่ยแหละ อกประมาณ 22 23 นะครับ ยาวประมาณ 28 ถึง 28.5 นะครับ ลายอย่างนี้ก็เอาเข้ามาเก็บครับ bootleg สวยๆก็เข้ามาเก็บนะ ผมยังไม่มีนะลายนี้ ผมมีเป็นแขนสั้นนะครับ อย่างนี้ผมก็เอาเข้ามาเก็บไว้ มาหลายถุงนะครับ เดี๋ยวต้องดูตัวไหนเป็นตัวไหน นี่เขียนมาดี ตัวนี้เขียนมาดีถูกต้องนะครับ Limp Bizkit นะครับ 2 ปี 2000 สีกรมท่า 24 31 ป้ายบินเปื้อนสีจางๆ 1 จุด โอ้ อกใหญ่มากนะครับ อกใหญ่มาก XL นะ เดี๋ยว แม่เสียดายนะ ป้ายบินนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ลายนี้ขายไปหลายตัว เนี่ยครับ อกใหญ่เลยนะครับ ลายหลังเป็น starfish แบบนี้นะครับ ผมมีสีเหลืองนะ โอ้ อกใหญ่จริงนะครับ โอ้ย ไม่ค่อยเจอเลยนะครับ อกนี้ผ้าสีกรมนะครับ แม่เสียดายนะ ป้ายบินนะ ถ้าป้ายไม่บินนี่สวยเลยนะครับเนี่ย เสื้อสภาพดีนะครับ สภาพสวยอยู่ ก็มีผ่านการสวมใส่มา บ้างนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าสี drop fade อะไรจนน่าเกลียดนะครับ ส่วนเลอะสี 1 จุด เดี๋ยวตรวจเอาแล้วกันนะครับ นี่ก็ลายแบบนี้ครับ Limp Bizkit นะฮะ เนี่ยอกใหญ่มาก ไม่ค่อยเจอนะครับ สีผ้าสีกรมอกใหญ่นะครับ ผมเจอแต่ L นะ ส่วนใหญ่เจอแต่ L อกจะประมาณเต็มที่ก็ 22 นะครับ ยาว 29 แต่ตัวนี้ 24 31 นะครับ แต่เดี๋ยว ผมเอามาถ่ายรูปลงขายให้ จำไม่ผิดตัวนี้แกน่าจะฝากขายนะครับ อ่ะตัวสุดท้ายนะครับมาดูกัน อ้าวตัวนี้พี่เขาส่งมาตัวเดียวเหรอ คุยกันไว้2ตัวนะเนี่ย ส่งมาตัวเดียว เดี๋ยวต้องคุยกันใหม่ ก็เป็นคอนเนี่ยนะครับแต่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก เนี่ยครับส่งมาอันนี้ก็มาฝากไว้ก่อนนะครับ ก็คอลายแบบนี้นะฮะ ก็วันนี้นะฮะรีวิวเสื้อคร่าวๆให้ดูนะครับส่วนตัวไหนเขาส่งมาฝากขายเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปนะครับแล้วก็ลงขายให้ ฝากเพื่อนๆเมตตาและสนับสนุนสินค้านะครับของอินทรีบ้านนอก คนนี้ด้วยนะครับวันนี้ ลาไปกับความช้ำนะครับขายของตัวเองไป จนลืมว่า หมดสต็อกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ